งานเข้าแอน ทองประสมตอบดราม่าละครเรื่องใหม่ ญาญ่า เสียบบทนางเอกแทนมิว นิษฐา เรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เมื่อผู้จัดละครคนเก่งอย่างแอน ทองประสม เปิดภาพ fitting ละครคือเธอ และได้เผยภาพสุดฟิน การพบกันของมาริโอ้ เมาเล่อร์และญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บัน ซึ่ง เมื่อภาพนี้ได้ลงบนอินสตาแกรมกับมีแฟนจอแก้ว ออกมารอชมกันหนักมาก รวมไปถึงทัพนักแสดงวิก3ที่ออกมาแสดงความคิดเห็น แต่อยู่ๆก็เกิดดราม่าอีกครั้ง เมื่อนางเอกสาวมิว นิษฐา จิรยั่งยืน ได้ออกมาโพสต์คอมเมนต์ดังกล่าวว่า รอดูเลยค่ะ แล้วผู้จัดคนสวยได้ตอบกลับติดต่อไปแล้วไม่ว่างใส่ งานนี้เลยกลายเป็นประเด็นทันควัน หรือก่อนหน้านี้ละครดังกล่าวได้วางตัวมิวเอาไว้ แต่ปรากฏว่าคิวไม่ว่างหรือไม่ และก็ไม่ปล่อยให้คาใจนาน ก็มีแฟนคลับเข้ามาถกเถียงกันไฟลุก กลายเป็นเรื่องราวลุกลามใหญ่โต ผ่านไปสักพัก พี่แอน ทองประสมก็ได้ออกมาเคลียร์ชัด ตายตาย เม้มผิด พี่จะตอบคอมเมนต์เอกกี้ค่ะ ขอโทษที เป็นอันเคลียร์ชัดจบดราม่านะคะ ต่อไปเราก็รอชมผลงานของมาริโอและญาญ่า น่าจะอีกไม่นานเกินรอละค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ